สวัสดีค่ะกระซิบบอกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสอง Nissan Navara นะคะ ซึ่งคันนี้เป็นสีดำค่ะ รถปี สองพันสิบสอง เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ รถทรงสวยราคาประหยัด เครื่องยนต์ก็ประหยัดเช่นกันค่ะ ราคาคันนี้นะคะ เพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน สีสันยังดูดีนะคะ แม้จะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยก็ตามนะคะ ส่วนภายในแคปเปิดได้ค่ะ กว้างขวางสะอาดห้องเครื่องสวยนะคะ กระจกขึ้นลงใช้งานได้ครบปกติค่ะ ดอกยางยังดีใช้งานได้อีกยาว เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะ เลขไมล์ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะคะ เกียร์ธรรมดาเครื่องดีเซลนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจนัดดูรถได้ที่คลองสี่คลองหลวงติดกรมขนส่งค่ะ โทรคุยสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป อัปเดตสถานะของรถก่อนค่ะ และไปดูด้วยตนเองเพื่อจะได้ตรวจเช็คข้อมูล และสภาพของรถให้ตรงกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ